เย้
เอโย
ก่อนที่ตัว comeback รอบหน้าจะออกนะคะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมา
จริงจริง
รีแอค แล้วก็ recap ไปด้วยในตัวเลยกับเพลง
อื ม
Transformer
Transformer
กับวง BUS นะคะ
อันนี้คือเหมือนแค่ปล่อยเพลงมาเฉยๆเพราะว่าบัส่อะเขาจะเดินทางแบบว่าสัญจรคอนห้าจังหวัดเนาะ
ใช คอนอ่า
ก็เลยปล่อยเพลง Transformer ออกมาแต่ว่ายังไม่มีตัว
ใช่
เอ็ม วีซึ่งแค่เพลงเราก็อดใจไม่ไหวแล้ว
ใช่
เราก็เลยจะมาแบบว่า
ใช่แล้วก็แอบเห็น spoil ในส่วนของตัว Stage Performance จากขอนแก่นมาแล้วด้วยนิดนึงนะคะทุกคน
อืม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 
แต่ว่าเราก็ต้องมาลุ้นกันว่าอุ้ยตัว เอ็ม วี จะเป็นยังไง นี่ก็ถือว่าเล่นเกมอยู่
ใช่
ปล่อยเพลงออกมาก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวโปสเตอร์กันก่อนเนาะอ่ะมาค่ะทุกคน
อ่ะเรา
อันดับแรกฟอนต์เป็นไงบ้าง
ก็มีความแบบตรงคอนเซปต์แบบ Transformer อยู่
อืมใช
อืม มีค่วามแบบโลกอวกาศอะไรอย่างนี้เนาะ
จริงจริง
มีความเกม มีความแบบ
นี่แหละโลกยุคใหม่มาแล้วค่ะ
เออ อ่ะดูคนแรกเลยพี่อารันก่อนเลย เออ
พี่รันก็อยู่ริมสุดเลยแต่ก็สายตาพวกมึง
นี่เป็นไงล่ะ
อืมก็
เสื้อแรงมาก
โมเดลมากเลยถ้ายืน
อ่ะต่อไป อันนี้น่าจะจั่งที
สั่งที
เลิศ อ่ะอันนี้
เนก
เน็กป่ะ
เน็กอุ้ยเน็กโซ่แรงมาก
อืม ใช่ใช่
สุดๆอ่ะมาร์ค
ลงมาคนนี้
มาคริส
มาสิอุ้ยชอบตรงนี้นะ
อืมอืม
มีความแบบเก็บอุปกรณ์เตรียมยิง
นางดูเหวี่ยงเนาะดูแบบแล้วไงคะอย่างเงี้ย
อืม วิ รู้สึกพี่ฮาร์มีความแบบปีกนกมาก
ใช่ใช่ใช่
มีความอินซีอะเข้าใจปะ
น่าจะเป็นแบบความหุ่นยนต์อะนี่ว่า
อืม
พี่ฮาร์ดคือเลิศมากภาพนิ่ง
วิกางเกงเอเอคือแบบว่าเลื่อม metallic สุด
อืม
อุ้ยซูเปอร์โนวา
ๆใช่
จริง
อันนี้ว้าขุนพล
พี่ขุนพลอุ้ยขุนพลเหมือนแบบ นี่คือกระสุนพาดไหลเหรอ
จริง เป็น feel แบบเหมือนเข็มขัดอะแม่
อืม นี่แหละนี่แหละพ
จริง จริงๆอันนี้อัน
พิมพ์วาส
ีม
นีุ้ปิดมิดชิดไปนะคะแอบเห็นโปสเตอร์มันโชว์มากกว่านี้
จริง จริง
อ่ะหนูเสื้อข้างในเราอาจจะได้เห็นความ see-through อุ๊ยคอปเปอร์
น้องเปอร์ พี่เดช
องค์หญิง
พี่เดชพี่เดช
หน้าดุมาก
คือภู
ภูทัชชัย
คือภูตอนเนี้ย เหมือนพุงโล่งเหรอตอนเนี้ย
เหมือนพุงโลง
คือมันเหมือนแบบร่างกายข้างในแบบว่า
เออไม่มีพุง
อ๋อเรืองแสง
เออ feel แบบว่ามองเห็นเออข้างใน
เหมือนวุบเข้าไปอะอืมอืม
เออ แบบเคยดูโฆษณาใคร
คือหุ่นยนต์เกิน
ใครทันโฆษณาแบบว่ากินไก่จอแล้วท้องบุ๋มปะ
เออเออเออ
เออเหมือนเหมือน
คือเหมือนมาก นี่แหละ
ใช
นี่แหละ
่
ไอ้
พี่
ไทชา
วิเขา
ไทย
นน
อันนี้สักเหรอ
ท์ เป็นเสื้อ
น่าจะเป็นเสื้อ paint ไง
อืม
จริงเหรอ
ทั้งแขนเลยเห็นปะ
เสื้อเป็นเป็นใช
อุ้ย่ถ้าสักจะลดมากเลยนะ
เออ อืม
อืมหุ่นยนต์หนู
ขนาดนี้เจ็บเนาะ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่พ่อครู
สักทั้งตัวทั้งแขนขนาดนี้
หน้านางลองมาก
พี่ไทยกูต้องเสียเลือดไปกี่ลิตร
แต่แอบมีพุงนะคะคุณผู้ชม
ไม่ใช
อะไรคะ มันเป็น่เงาลูก
ซิกแพคหรือเปล่า
อ๋อ
นี่แหละ
ขนมปัง
นี่อุ้ยจินวุกดีมาก
นี่ล่ะโอ้
ชอบความโชว์แขนน่ะ
จริง พี่จินก็แบบ
โชว์เนื้อโชว์หนังอะ
หน้าดีมาก
อืมโลดอ่ะ recap ในส่วนของตัวโปสเตอร์กันไปคร่าวๆแล้วเดี๋ยวเราไปฟังเพลงพร้อมกันเลยนะคะ
Let's go
เอล listen นี่แหละค่ะเรามา
แต่อารันหลองมันไม่เห็นตรงจมูกอะ
ใช่พี่รันหล่อมาก
อ่ะ ฟังแล้วนะ
อืม โอ้
บีดดีมากอย่างแรก
อืมอืมอืม
ขอ
ใครลองเปิดอ่ะ
ไม่รู้
รุน
คุณขุนพลเลย
อันนี้มาคริสป่ะคนที่สองอ่ะ
ขอฟังใหม่ขอฟังใหม่ มันแบบเขาเรียกว่าอะไรพูดได้ไหม
พูดได้เลย
เอ็น ซี ที เหรอ
เออเอ็น ซี ที มาก
มีความ เอ็น ซี ที
เอ็น ซี ที มากมากๆเลยแล้วแบบมันคือเพลงภาษาไทยปะเนี่ยทำเราฟังไม่ออกด้วยแล้วคือ
อืม มีซีซีไหมไม่มีหรอ
เออนั่นน่ะดิ
ไม่ขึ้น
น่าจะยังไม่มี
ไม่มีว่ะ
อืม
ชอบอ่ะ
เปิดมาคืออย่างนี้เลย
โอเวอร์โดสเลยนะอย่างเงี้ย เนี่ยขึ้นมาคือมันท่อนไทยยงเลยมึง เสียงใครอ่ะอันเนี้ย
คนที่สองน่าจะเป็นมาคริสป่ะ
เนี่ยนะ
เดาอ่ะ
พี่อลันดาคอรัสเมื่อกี้อืม
แต่พี่อารันอ่ะเออ เนี่ย
เตือนไว้ก่อนอ่ะเหมือนมาคริสเลย
เซมซี่นะเสียงใคร
ก็เหมือนเน็ก
เนี่ยพี่จินวุก
อืม
ใช่ป่าวะ จังทีเหรอ
น่าใช่ใช่
อู้ ชอบอันนี้มาก
ว้าย
like โอ๊ย
แบบ
สองที
จังทีอืมอืมอืม
อุ้ยเสียงมีความเมาเมา
โอ้
น่าจะคอปเปอร์ปะ
ไม่
ถ้าถ้า
ฉันว่าเมนแรปปะ
หมายรู้ ดีนะ ขอฟังเราได้ไหมหมายรู้
เนี่ยกูลองฟัง
เปิดในผับได้เลยอ่ะ
เสียงใครอ่ะสองคนเนี้ย
อ่าดีมาก
ได้เสียงพีม
อืมใช่น่าจะพิมพ์ ไอ้โตย
เนี่ย
พุทธชัยอืม
อืมอืม
เอเอมาก
เนี่ยเอเอ
อืม เซตแบก
เสียงใครวะ
เซตแบก
ว้าย เสียงพี่ขุนปะฮุกเนี่ย
บับเบิ้ลบี
ว้าย ท่อนนี้คือเลื่อยได้เลยอ่ะแม่ เพราะมาก
Transformer
แรปมาละ
เยอะ
ตรงเป๊ะเห็นไหมคาดการณ์กูเลย ว่าแรปต้องขึ้นต่อ
มันไม่ ลืม listen ไปได้เลยค่ะเอโอ listen
ปิดตำนานลิสต์แล้วเหรอ
โยมาเลยค่ะพี่อลัน
เดี๋ยว มาเลย Come on
เอาดิ
เข้ามาเด้
เข้ามาดิ
เออ
ไอ้มาคริส
มาคิดเหรอ
อืมต่อจากอลัน
เลิศ
อะไรทำไมมึงคิดว่าเป็นมาร์คคริสวะ
คือเพลงเนี้ยฉีกสัญญามัมหมี่เลยอ่ะ
อืม
เนี่ยเสียงใครอะไม่รู้เนี่ย
<laughs>
พีมไม่อันเนี้ยคือพีมต่อจากเนี้ยคือพีมแต่คนแรกอะ
ทีม เออคนหลังอ่ะอืม
มีจินวุกป้าจินวุกละหนึ่งกับใคร
อันเนี้ยพีมชัดมาก
เสียงแตก
เนี่ยเปอร์
ว้า ย เสียงเปอร์คอรัส
ไฮโน้ตชัดขนาดนี้
ฟัง
อืม
นางฟ้ามากเสียงนางฟ้านางสวรรค์
เออบับเบิลบี
ดูดิดูดิ
เมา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 อืม
คือเพลงเนี้ย
ชอบบีทมาก
อืม กูจับเสียงเน็กไม่ได้เลยตอนเนี้ย
ว้าย
นี่เน็กมาละ
เนี่ยเบรกแดนมาละ
เด็กแดนอืม
ไม่ใช่ เออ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 
Welcome to the new
งงเนาะ
นิดนึงนิดนึงนิด
มัน
world
นึง
มีแบบดึงจังหวะนิดนึงเออ
เหมือนเปลี่ยนจังหวะเปลี่ยนผ่านท่อน
จริงแบบ
ดึงดึงดึงจังหวะ
นี่แหละ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกใบใหม่นะคะ
Welcome to my world
อืม
นิวเด้อไม่ใช่ไมค์
Welcome to my world คือเอฟว่าไง
เสียงใครอะมึง
เรารู้สึกจับไม่ได้เลย
ได้เสียงพี่จักรไอพี่ฮาร์ดเออ
เนี่ยฮาร์ด
เพลงยากมากไม่รู้เลยจะจบจะจบยังไง
มาคริสปะ มาคริสปะ
อุ้ยพอมาก
ว้า ย มาคีแล้วต่อด้วยเปอร์
คือเปอร์เออ
ดีมากกูชอบที่เขา arrange เสียงมีความแบบก้อง
อันนี้โตย เปิบ
ๆเปอร์
โอ้
main vocal ต่อสามคนอะ
จริง
มาร์คคริสคอปเปอร์โตย
รู้ไหมเรายังไม่ได้พูดชื่อใครไทยกับเน็ก
อืม
ที่จับไม่ได้เลยเนาะมัน
เออ
กูว่าเสียงเมาเมานั้นอาจจะเป็นเน็กก็ได้ที่เราว่าเป็นเสียงใครวะเสียงที่เหมือนร้องเมาเมาอะ
กูกำลังสงสัยว่าคนที่ร้องเปิดคนแรกอาจจะเป็นเน็กหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อืมแต่งวเป็นมาร์คคริสเหรอ
คนเนี้ยสงสัยไม่ใช่คนแรกแล้วก็ตามด้วยมาคริส
อืม
อืม
เสียงพี่ฮาร์ดอะชัดมากเสียงเสียงพี่ฮาร์ดกับเสียงพี่ขุนอะ
อืม
รู้สึกว่าเออพอขึ้นมาปุ๊บจับได้กับเสียงพีมที่จับได้อัปเปอร์ก็จับได้แล้วหนึ่ง
พี่อลันเนี่ยชัดท่อนมันชัดท่อนมันโซส่งอ่ะแม่
อืมอืม จริงจริงแต่คนที่จับไม่ได้เลยที่ร้องแล้วแบบเรายังไม่ได้พูดถึงเลยว่าเขาได้ร้องหรือเปล่าก็คือไทยเน็กนะสำหรับกูอะแล้วก็จริงๆมาร์คคริสกูก็จับไม่ได้เอเอกูก็ยังไม่รู้เลยว่าเอเอ
ก็คือไทยกับเน็ก
เอเอกูพอจับได้
ร้องท่อนไหนไปอะ
อืม
เอพอรู้อืม
เหรอ มึงไม่เห็นพูดเลยท่อนไหนเอร้อง
พูดค่ะ
พูดไปแล้วอันนี้เอเอ
อืม
จริงเหรอ
อืม
อ่ะแม่ไป
มาคริส
พอมาก
ว้าวพอมาก
มาก
คุณทัชชัย
เปิด
อืม
อุ้ย
ฮาร์ดปะ เมื่อกี้
กูชอบท่อนนี้มาก
ฮาร์ดปะ
กูชอบท่อนนี้มากกูพูดเลย
Doesn't matter
มันมีความ เอ เอ นะ
เมื่อกี้เหรอ
เนี่ย
นิดหนึ่งอืม
มีความเอ เอ ไม่ใช่พี่ฮาร์ดอะ
จบแล้ว จบแล้วเหรอ
เบรกแดน
เด็กแดนต่อ
อันนี้เนเน็กมาละ
ไม่ต้องถามเลยว่าใครจะอยู่ center อะ
น่าจะเน็ก
เน็กแน่นอน
กูรอดูเลย performance เลย
เตรียมตัวเออต้องไปส่งสักหน่อยละ
จริง
Bubble Bee ไม่น่าเชื่อเอาคำ Bubble Bee มาใส่ในเพลงได้
Transformer
ดนตรีมีความแบบ
ชอบชอบบีทนะ โอ
จบ
ไหลๆเลย
จบ
้
โอ้ยขอชม beat เพลงก่อนเลยรู้สึกว่าชอบมากตามจริต
อืม ชอบเพลงนี้ อืมอืมใช่ ชอบเหมือนกัน ปกตินะ อย่างว่าเนาะรักเขาไปแล้วอะไรมันก็เป็นข้อยกเว้น
อืม
ปกติไม่ค่อยชอบฟังเพลงแนวนี้เท่าไหร่
อืม
อืม
ชอบฟังเพลงที่มันย่อยง่ายอะไรเงี้ย
อืมอืม
จะจะคนละทางเลยถ้าถ้าเป็นซีรีส์อะชอบอะไรที่ย่อยยากๆมาก
อืม
แต่พอมันเป็นเพลงปุ๊บแต่ชอบอะไรที่แบบอะไรที่มันดูแบบ
ฟังง่าย
unique เกินไปอะเออเราจะเข้าไม่ค่อยถึง
อืมอืม
แต่อันนี้คือแบบชอบชอบเฉย
อืม อืมสำหรับเรารู้สึกว่าเพลงเพลงนานพอรู้สึกฟังฟังไปรู้สึกว่านานแบบรู้สึกว่ามีท่อนเล่นเยอะมากมีแบบ
อืมอืมอืม
มีแรปแล้วแรปอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีแดน
นานของมึงนี่หมายถึงว่าชอบหรือไม่ชอบดีหรือไม่ดี
ดีแต่ว่ารู้สึกว่าแบบเนื้อเพลงเยอะดูแบบดูคำเยอะดูท่อนเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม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 ใช่กูก็รู้สึกว่าดูคำเยอะ
ดูอยากจะนำเสนอเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ดูแบบไม่ได้ร้องซ้ำมากหรือว่าเราฟังไม่ออกเองก็ไม่รู้ว่าแต่กูรู้สึกว่าตั้งแต่ฟังมามันก็อยู่ดูไม่ได้ซ้ำมากอะไรเงี้ย
อืม อืม ไม่รู้มีสองรอบเอง
อืม
เออ
จริง
ใช่ชอบดนตรีท่อนหนึ่งก่อนที่จะขึ้นท่อนสองคิดว่าน่าจะ
วิ่ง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 อย่างเงี้ยเหรอ
สักอย่างเออเพราะมากจริงๆอยากฟังอีกรอบหนึ่งอะอ่ะเราก็ต้องมารอดูกันนะคะว่าวันที่สามสิบตุลาเนี่ยที่เป็นวัน
อืม ใช
comeback จ่ริงๆแล้วก็ปล่อยในส่วนของตัว เอ็ม วี มา
อืมอืม
จะเป็นยังไงฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะคะทั้งตัวของบัสเองแล้วก็ช่อง
ใช่
reaction ของพวกเราเนาะสัญญาเลยว่าจะรีบมาให้เร็วที่สุดแม่เพราะอยากรู้มาว่าตัว
ใช่
เอ็ม วี จะมาแบบนำเสนออะไรพวกเราเนาะเอออีกเดือนนึงอดใจรอกันนะคะ
อืมอืมอืม จริง
สุดท้ายนี้นะคะทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะและที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งกลิงกลิงด้วยนะคะจะได้ไม่ว่าคนนี้มาจากช่องของเราเนาะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฝันดีแล้วก็ราตรีสวัสดิ์ค่ะบ๊ายบายเย้
กลิ้งกลิ้งด้วย
ๆ Bubble Bee
ก็มาเด้ก็มาเด้
อุ้ย
ใครคิดท่าเต้นอะ
เต้นน่ารักมากแล้วต่อยทำหน้านิ่ง
เนาะ
คืออ่ะคือแว่นนี้ก็เอาอยู่เออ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 
<laughs> twerk เหรอ
อืม
สะบัดตูด
เออ
ถ้าอะไรเงี้ยต้องเป็นไทยไทยอนนท์นะเต้นนะ
กูเคยเห็นค่ะเดี๋ยวจะเปิดให้ดู
นี่นี่ไทยเมื่อกี้นี้
เออ
ต่อยดีมากเออ
เอแบบเท่เนาะ
เออ เอเอคือศิลปินนะมึง
อืมโอ้ กูชอบต่อยทำอะไรแบบนี้อ่ะ
เนาะ ว้าย
วาย
อุ้ยต่อย คือต่อยมันแบบมันเกรียนอะเออ
ต่อยหล่ออ่ะ มันหล่อเนาะ
อืมอืม แล้วคนอะไรทำไมมันหล่อขนาดนี้วะมึงคอยดูคนนี้โยกนะคะมึงคอยดูเอลพี่มาร์คคริสนะคะ
ตอนแรกนะคะ บอกแบ็กเหรอ
แบบ
เออเออเออ
เออเออเออ เออ
อยากดูแฟนแค่ของมาคิดเลยอ่ะ
อืมน่ารักมากไอเด็กคนนี้ อืมอืมอืมโยเฮล
โอ้โหเอออะเอออะ
เฮลเฮลเฮล
โอ้ไทยไทยน่ารักมากเลย
ผมขอโทษครับคืออะไร
มัน มันคือทุกทุกคนที่อยู่ ที่นี่จริงๆมันแบบ ทำให้ เหมือนกับ ได้รู้ อีกแล้วกันว่าแบบมันมีคนที่รักเรา มากแค่ไหน
อืม
แล้วก็ เราผม อยากจะขอบคุณทุกแบบ ทุกกำลังใจที่ทุกคนให้มาทุกแบบ ผมรู้ว่าทุกคนแบบเป็นห่วงพวกเรา เป็น เป็นห่วงพวกเราแล้วก็มีอะไรก็แบบ
กูรู้ว่าเนี่ยแบบพยายามเข้มแข็งอะ
อืม
ผมขอโทษครับ คือผมอยากจะบอกว่า
อุ้ยจังหวะเน็กไหวคือกูไม่ไหวเด้อ
อืม
ผมขอโทษครับ คือผมอยากจะบอกว่า เนี่ยอันนี้จริงๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งที่แบบ พวกคุณแบบ ไม่ได้รักพวกผมแล้วอะแต่ว่า ผม ผม
หยุด
รักพวกคุณมากครับ
คือรู้สึกว่ากูรู้สึกว่าเน็กเป็นคนเข้มแข็งมากสำหรับกูอะ แล้วการที่เห็นน้ำตานี้คือแบบ
เฮ้ยเพื่อนมา
กูแบบ ใจกูจะสลาย
ผมขอโทษครับ คือผมอยากจะบอกว่า
คือรู้เลยว่าแบบไม่รู้ดิเหมือนเขาโทษจากใจจริงอะ
ตอนตอนสุดท้ายแน่เลย
กางเกงคือเก๋มาก หน้าเหวี่ยงหน้าจริง
เออ
จริง
กูจะบ้ากูปรับมูดไม่ทันเลย ตูจีดเวอร์
ชีเด้งแบบเด้งหน้านะไม่ได้เด้งข้างนะเมื่อกี้
รักฉันได้ไหมอุ้ย
น่ารักมาก